สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับมาดึก มาดึกมาทำอะไร ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมจ๊ะ นี่ มะม่วง มะม่วงเบา มะม่วงป่านะครับ นี่ หั่นแล้วเรียบร้อย ฝั่งนี้หั่นแล้ว โอ้ กินกับ กินกับ อ่า น้ำปลาหวาน ให้ดูน้ำปลาหวานก่อนนะ เอ้ย ให้ดูน้ำปลาหวานแบบ น้ำปลาหวานแบบว่าข้นๆนะครับ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลาร้า อ่า มี มีหอม มีกุ้ง ใส่รวมๆกันนะครับ นี่ เราจะมากิน กินอ้างทุกคนอีกแล้ววันนี้นะครับ เออ อื้อหือ น้ำลายแตก เนี่ยครับ ตักแบบ ตักแบบเนี้ย อืม อื้อหือ ทุกคน ต้องยกให้ดู เดี๋ยวไม่เห็น เพราะว่าไม่มี ไม่มีที่วางไง เนี่ย อื้อหือ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ เขียวๆแบบนี้ เนี่ย อื้อหือ คือตอนดึกอ่ะ มันหิวอ่ะ แต่เราไม่รู้จะกินอะไรไง เผอิญว่า จำได้ว่า เออ มีมะม่วงนี่หว่า แล้วเลยทำน้ำปลาหวานเลย ใส่กะปิด้วยนะ ลืมบอกว่าใส่กะปิด้วย อื้อหือ ทุกคน อื้อหือ โคตรฟินอ่ะ เก่งชอบกินหอมอ่ะ อื้อหือ อืม สุดยอด อย่าว่าไม่ชวนนะ มานะ อืม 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 ชอบ เคยไหมแบบว่าชอบกินเครื่องแบบเยอะๆ แบบ เนี่ย กินเครื่องแบบเยอะๆ อื้อหือ เต็มปาก เต็มปากมันเลิศ อื้อหือ ทุกคน แล้วมันเปรี้ยวอ่ะ ดูนะ มาครับ เดี๋ยวว่าไม่ เดี๋ยวว่าไม่ชวนนะ อื้อหือ อืม อื้อหือ มันแบบ มันได้ว่ะ ทุกคน ปวดแขนนะ <laughs> ดู อื้อหือ อืม ดูใกล้ๆ เนี่ย เห็นไหม กลิ่นของกะปิ กลิ่นของข้าวคั่ว กลิ่นของปลาร้า เนี่ย ข้นๆอย่างเงี้ย อื้อหือ อื้อหือ กุ้ง อืม กุ้งแห้งอีก อืม มันฟิน มันฟิน เวลาเราได้กินอะไรที่เราแบบ เราอยากอ่ะ มันคือความฟินเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกคำหนึ่งแล้วกัน ทุกคน ยั่วๆแบบนี้นะ คนๆแบบ อื้อหือ อื้อหือ มากินด้วยกันครับ สุดยอด